ได้ครับนายท่าน ฆ่าพวกมันให้หมด หาตัวไอ้เด็กเวรนั่นให้เจอ ใครขวาง ฆ่าทิ้ง
นายท่าน นายท่านข้าขอละ อย่าทำอะไรพวกเราเลย แค่นี้ มันก็ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว มันแลนแค้นเหลือเกินข้าขอ อย่าทำอะไรพวกเราเลย ปล่อยไปเถอะ พวกเราไม่มีทางสู้นายท่าน พี่ มึง พี่ พี่ พี่
มึง ใคร มา คิดว่าจะเก่งสักแค่ไหน ได้เท่านี้เองเหรอ หาตัวไอ้เด็กเปรตนั้นให้เจอ เอาตัวมันมาให้ข้า นายท่าน อยากจะเป็น ที่เหลือข้าทิ้ง เผามันในลาบหมู่บ้าน เลย